OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวตามปกคลิปเลยนะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อมูลของเนื้อเรื่อง chapter ต่อจาก XianZhou นะครับว่า Astral Express ของเรานั้นจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งไหน ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยครับผมก็คงจะต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อหาต่อไปนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันเป็นอะไรที่เชื่อถือได้ 100%ไหมเพราะต้นขั้วของเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นั้นเนี่ยผมได้หยิบยกมาจากบทสัมภาษณ์ของนิตยสาร Weekly Famitsu ฉบับที่ 1808 ครับซึ่งก็จะเป็นฉบับของวันที่ 10 สิงหา 2023 นั่นเองนะครับซึ่งทางตัวของนิตยสารเนี่ยก็มีการปล่อยขายอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งผมก็รับรู้ข่าวนี้นะครับมาจากช่องทางของคอมเมนต์ที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอวิเคราะห์ทฤษฎีทิงยุนใน LC นั่นเองครับโดยเนื้อหาที่พูดถึงนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายประเด็นนะครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเจาะแค่ประเด็นเดียว ซึ่งนั่นก็คือประเด็นของดวงดาวต่อไปที่ Astral Express กำลังจะมุ่งหน้า หลังจากที่จบภารกิจที่ XianZhou นั่นเองครับตามเนื้อข่าวนะครับมีการบอกว่าทางผู้พัฒนายืนยันออกมานะครับว่าดวงดาวต่อไปที่ Astral Express จะมุ่งหน้าไปนั้นเนี่ยมีชื่อเรียกว่าเพนาโคนีซึ่งเอาจริงๆแล้วครับไอ้เรื่องนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่สามารถเดาได้แล้วก็วิเคราะห์ได้จากเนื้อเรื่องภายในเกมตั้งแต่แรกเลยครับโดยหากเพื่อนๆยังจำกันได้เนี่ยก่อนที่ทาง Astral Express จะเดินทางมุ่งหน้าไปยัง XianZhou นะครับตัวของฮิมิโกะเขาก็มี plan เอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าหลังจากที่ออกจากจาริโรซิกเนี่ยครับพวกเขาจะเดินทางไปไหนกันแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับตัวของฮิมิโกะก็ยังไม่ได้บอกกับเราตรงๆเพราะว่ากำลังจะมาประชุมกันที่ห้องโถงหลักซึ่งเป็นล็อบบี้หลักๆของรถไฟ Astral Express นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็อย่างที่เรารู้กันครับคาฟกาได้ปรากฏตัวขึ้นและก็ได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับสเตลลอนว่ามันมีการระเบิดขึ้นที่ XianZhou นะพวกเราจึงได้เปลี่ยนเป้าหมายไปที่ XianZhou หลัวฟูแทนซึ่งตรงนี้ครับเมื่อเราเดินทางไปถึงยัง XianZhou เนี่ยก่อนที่เราจะลงไปที่ XianZhou หลัวฟูเนี่ยครับถ้าเกิดเราทำการคุยกับเวลก่อนเนี่ยครับเวลเขาก็จะบอกข้อมูลกับเรามานะครับว่าดวงดาวที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปแต่แรกก่อนที่จะมา XianZhou นั้นเนี่ยมันมีชื่อว่าเพนาโคนีนั่นเองเวลยังได้ให้ข้อมูลกับเราอีกนะครับว่าตามบันทึกที่ถูกเก็บเอาไว้ใน Astral Express นั้นมีการระบุเอาไว้นะครับว่าในยุคที่อากิวิลี่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยดวงดาวเพนาโคนีนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่ดูแลโดยองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวหรือ IPC โดยดาวดวงนี้ครับถูกใช้ในฐานะของเรือนจำอวกาศเอาไว้กักขังเหล่าอาชญากรเอาไว้ซึ่งต่อมาครับหลังจากมีการปรากฏขึ้นของสเตลลอนนั้นมันก็ได้ทำให้องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวหรือ IPC ของเราไม่สามารถที่จะควบคุมดวงดาวเพนาโคนีได้อีกต่อไปครับซึ่งต่อมานะครับเมื่อไม่มีการควบคุมโดย IPC แล้วเนี่ยอาชญากรบางส่วนของเพนาโคนีจึงหนีไปพึ่งพิงพลังของเทพดาราแห่งประสานซึ่งในปัจจุบันครับดาวเพนาโคนีเนี่ยจึงอยู่ในการดูแลของเทพดาราแห่งการประสานนั่นเองครับในฐานะของครอบครัวหรือ Family อีกทั้งเพนาโคนีครับยังมีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์จากดาวแห่งคุกเนี่ยกลายเป็นดาวแห่งการเฉลิมฉลองนั่นเองนะโดยสาเหตุที่ Astral Express นั้นต้องการมุ่งหน้าไปยังเพนาโคนีนะครับก็เป็นเพราะว่าในช่วงเวลานี้ครับทางกลุ่มของ Family ได้เชิญชวนกลุ่มคนหลายๆกลุ่มในกาแล็กซี่ให้เดินทางไปยังดวงดาวเพนาโคนีอย่างเป็นทางการและเปิดเผยโดยองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวนั้นเนี่ยก็ถูกเชิญด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งทางหัวหน้าระดับเพชรของทางองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวก็ได้รายงานผ่านข่าวจากวิทยุบน Astral Express นะครับว่าเขาจะตอบรับคำเชิญนี้ซึ่งตรงนี้ก็มีประเด็นพอสมควรครับหากเพื่อนๆลอง assume ไปที่เนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ย IPC ครับเคยเป็นคนกุมดวงดาวดวงนี้เอาไว้เพื่อที่จะใช้เป็นเรือนจำครับแต่ตอนนี้พระสารครับได้เป็นเจ้าของดวงดาวดวงนี้แทนอีกทั้งยังเปลี่ยนให้กลายเป็นดวงดาวแห่งการเฉลิมฉลองด้วยนะดังนั้นเนี่ยครับสาเหตุที่ทางตัวเกมใช้ว่าเชิญชวนเหล่าผู้คนในกาแล็กซี่อย่างเป็นทางการก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนแรกเนี่ยครับเขาไม่ได้เปิดเผยเพนาโคนี่อย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์เพิ่มเติมจากเนื้อหาที่อยู่ภายในเกมณเวลานี้โดยอีกหนึ่ง Easter egg ที่เชื่อมโยงไปยังดวงดาวแห่งคุกนี้ก็คือเรื่องราวของตระกูลไฟสมิธนั่นเองครับซึ่งอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับว่าตระกูลไฟสมิธเนี่ยเป็นตระกูลที่มีความสามารถและมีพรสวรรค์ในการตีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ซึ่งจากเนื้อเรื่องใน Relics นั้นก็ได้มีการอธิบายนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเคยถูกกุมขังอยู่ในคุกสักแห่งมาก่อนนะซึ่งไอการถูกกุมขังเนี่ยครับก็เหมือนกับว่าเป็นการกุมขังเพื่อที่จะเอาพลังของไฟสมิธเนี่ยไปใช้ในการตีอาวุธของตนเองนะหรือว่าง่ายๆก็คือใช้ประโยชน์จากพรสวรรค์ของไฟสมิธนั่นเองครับซึ่งอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าในอดีตเนี่ย IPC เป็นคนควบคุมเพนาโคนีแล้วคุกที่ใช้กุมขังไฟสมิธเนี่ยมันเป็นเพนาโคนีจริงๆก็เท่ากับว่า IPC ครับก็เป็นหนึ่งในขั้วอำนาจที่น่าจะมีลับลมคมในไม่น้อยเลยนะซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่รู้นะครับว่าเพนาโคนีเนี่ยคือคุกเดียวที่ใช้ขังไฟสมิธในอดีตหรือเปล่าซึ่งถ้าหากเป็นเพนาโคนีจริงๆแล้วเราก็จะเท่ากับว่าเนื้อเรื่องหลายๆอย่างภายในเกมตอนนี้ครับเริ่มที่จะประสานเชื่อมโยงเข้าหากันแล้วแล้วเราก็จะสามารถตอบ Easter egg หลายๆอย่างที่อยู่ใน Relics ที่เราไม่สามารถทำความเข้าใจได้นั่นเองครับโอเคครับสุดท้ายนี้ข่าวนี้มีความเป็นไปได้และมีความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ใช่ไหมผมมองว่าก็น่าเชื่อถือไม่น้อยเลยทีเดียวครับถ้าเกิดมองจากมุมมองบริบทเนื้อเรื่องครับเรื่องราวภายใน XianZhou ของเราตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องอยู่แล้วครับเพราะว่าเตลลอนก็กำลังถูกผนึกนะครับใน patch หน้านะผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ครับที่เนื้อเรื่องของเพนาโคนี่อาจจะยังไม่ถูกอัปเดตเข้ามาเนื่องจากเรื่องราวของต้านเหิงจิงหยวนแล้วก็เบลดเนี่ยครับก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรหรือถูกบอกเล่าในเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเบลดเนี่ยถึงแค้นต้านเหิงขนาดนั้นเราทำได้เพียงแค่วิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่ในเกมนะครับซึ่งข้อมูลที่ว่านั้นก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเฟื่องฟูนะมีทฤษฎีต่างๆนานาครับที่วิเคราะห์กันไปว่าตัวของเบลดน่าจะได้รับพลังแห่งการเฟื่องฟูหรือพลังแห่งความเป็นอมตะเนี่ยมาจากต้านเหิงนะก็ไม่รู้ว่าทางตัวเกมเนี่ยจะอธิบายตรงส่วนนี้เพิ่มเติมอย่างไรก็เอาไว้เดี๋ยวรอทางตัวเกมอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาทำสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังในภายหลังนะครับโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ